Polynomial ข้อนี้นะคะ เรามาดูโจทย์กันค่ะ เขาบอกว่า find the value of unknown in each identity ที่ให้มานะ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าอ่ะข้อแรกเลยคือข้อ A นะคะ เขาบอกว่าฝั่งซ้าย polynomial ที่ให้ฝั่งซ้ายมา เท่ากับ polynomial ของฝั่งขวาค่ะ แล้วคำว่า unknown ในที่นี้เปรียบเหมือนเรากำลังจะหาค่า A B C ว่าตรงกับตัวเลขอะไร คำว่า identity คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เดี๋ยวเราจะไปจับมันเทียบกัน ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะทำได้ ซ้ายมือเดี๋ยวเราจะลอกลงมาไว้ก่อน แต่ขวามือค่ะ เราเห็น bracket แบบนี้มันคือคูณกันอยู่ เราจะต้องมีการ remove bracket ออกโดยการที่คูณเข้าทุกตัวก่อนนะคะ อันนี้คือไอเดียไว้ก่อนนะอ่ะเริ่มต้นกัน ฝั่งซ้ายเราจะเขียนเอาไว้เหมือนเดิมก่อนเป็นแบบนี้ ส่วนฝั่งขวาค่ะ เราจะมีการ distribute x เข้าไปในตัวหลังทุกตัว ก็จะกลายเป็น ax cube x ต่อไปค่ะ เป็นลบ สาม x square แบบนี้นะคะ แล้วก็บวก bx นะ กระจาย x ไปต่อไปกระจายลบสามเข้าไปคูณในวงเล็บข้างหลังค่ะ ก็จะกลายเป็นลบ สาม ax square ต่อไปลบเจอลบเป็นบวก เก้า x นะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นลบ สาม b อ่ะ ใน part นี้สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อจากนี้ก็คือว่า เดี๋ยวเรากำลังจะมาหาเอ่อ A B C จากยังไง จากตัวเหล่านี้ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นกันแบบนี้ก่อนว่า identity เราจะดูว่าซ้ายกับขวามันต้องเท่ากัน เราไปดูฝั่งซ้ายว่ามันมีเทอมที่มันเป็น ax cube เอ้ยขอโทษ x cube อยู่ ส่วนฝั่งขวามันก็จะมีเทอมที่มันเป็น x cube ก็คือ ax cube คำว่า identity ค่ะ หมายถึงว่าซ้ายกับขวามันจะเท่ากัน ฉะนั้นครูจะหยิบเทอมที่เป็น x cube เท่ากับ ax cube เข้าไปแบบนี้ หมายความว่ามันเท่ากันได้ยังไง หมายความว่า coefficient ค่ะ ก็คือตัวเลขหน้า x cube มันจะต้องเท่ากัน ซ้ายมือมันไม่มีไม่มีเปรียบเหมือนหนึ่งค่ะ นั่นหมายความว่าตัวนี้ coefficient คือหนึ่งกับ a มันจะเท่ากัน คือการเอาตัวเลขหน้า x cube มาเท่ากันนั่นเอง ก็คือ coefficient คือ identity ก็คือเดี๋ยวซ้ายกับขวามันจะไปเท่ากัน อันนี้เป็นการถอดตัวแปรมาได้หนึ่งตัวแล้วนะคะว่าได้ a มาแล้วตัวแรกว่า a คือหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นการแก้ equation แบบนี้ ถามว่า equation ถัดไปคือยังไงอ่ะ ตัวถัดไปนะคะ เราจะมาดูเทอมที่มันเป็น เอ่อ เทอมที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ เทอมที่มันเป็น x square มันจะกลายเป็นฝั่งซ้ายมันมีลบหก x square ฝั่งขวามี x square ตรงไหนบ้าง มีลบสาม x square แล้วก็ลบสาม ax square เป็นแบบนี้นะอ่ะครูจะจับมาเป็นแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ได้ก็จะกลายเป็นลบหก x square แบบนี้เท่ากับลบสาม x square ลบสาม ax square แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะทำยังไงต่ออ่ะฝั่งซ้ายค่ะลบหก x square ฝั่งขวาครูจะขอแยก x square ออกไปไว้ข้างนอกกลายเป็นลบสามลบสาม a แบบนี้นะ เท่ากับเอ่อคูณด้วย x square แบบนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเวลาพอเราแก้สมการนะคะ เห็นไหม coefficient จับมาเท่ากันแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมันจะเป็นการแก้เราได้ตัวแปร a อีกดูสังเกตดูว่า a เราหาไว้แล้วนี่ว่าคือหนึ่งฉะนั้นน่ะจริงๆเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าจริงหรือเปล่าลบสามย้ายไปก่อนค่ะ กลายเป็นลบหกบวกสามก็คือลบสามลบสามหารลบสามก็จะกลายเป็น a สุดท้ายก็จะเท่ากับหนึ่งแสดงว่าอันนี้นะคะ ตอนแรกอ่ะเราจากสมการแรกเราได้ a มาอยู่แล้วว่าคือหนึ่งสมการที่สองก็ทำให้ได้ a คือหนึ่งอีกจริงๆอ่ะอันนี้เราอาจจะไม่ต้องทำก็ได้เพราะทำเราได้ตัวแปร a คือถ้าหนูได้ a มาแล้วอ่ะไม่ว่าหนูจะตั้งอีกกี่ครั้งมันก็จะได้ a คือเลขหนึ่งเหมือนเดิมฉะนั้นหนูสังเกตดูว่าจากสมการนี้มันไม่มีตัวแปร b หรือ c เข้ามาแสดงว่ามันหา a เหมือนเดิมก็ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้แต่ครูทำไว้เพื่อให้เห็นว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมครูไม่ตั้งสมการนี้อะไรแบบนี้เพราะมันจะทำให้ได้ a ซ้ำกันนะคะฉะนั้นอันนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งแต่ทำให้ดูว่าทำแล้วมันก็จะต้องได้เท่ากันอ่ะทีนี้เทอมถัดไปค่ะเทอมถัดไปคือเด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะเป็นเทอมที่มันเป็นอะไรแล้วว่าเทอมที่มันเป็นจะเมื่อกี้เราเล่นเทอมที่เป็น x cube x square ต่อไปก็เทอมที่มันเป็นที่มันเป็น x กำลังหนึ่งก็คือเป็น x เฉยๆอ่ะมาดูกันซิว่ามันจะได้ตัวแปร b หรือ c มาไหมอ่ะฝั่งซ้ายมีลบ x ค่ะฝั่งขวามีเทอมไหนบ้างที่มันเป็นติดตัวแปร x มันมี bx มีอีกไหมมี เก้า x อ่ะฉะนั้นเวลาเราจะเขียนมันก็จะกลายเป็น bx บวก เก้า x ค่ะแล้วเรามีการดึงเทอมให้เรียบร้อยว่า b บวก เก้า ดึง x ออกไปเป็นเขาเรียกว่า common factor ออกไป และสิ่งที่เราสนใจค่ะเรากำลังจะสนใจ coefficient ฝั่งซ้ายมันคือตอนแรกมันไม่เขียนตัวเลขจริงๆต้องรู้เองว่านั่นคือลบหนึ่งฝั่งขวาก็คือ b บวกเก้าอ่ะจะได้ b ออกมาแล้วก็คือย้ายเก้าบวกไปลบลบหนึ่งลบเก้าก็จะกลายเป็นลบสิบเออจากสมการที่สองจะทำให้เราได้ b ออกมาว่าคือลบสิบอ่ะจบไปอีกหนึ่งตัวสุดท้ายค่ะเขาให้เราหากี่ตัวข้อนี้อ่ะเหลือ c เหลือตัวแปร c อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวครูดูสิมันเทอมสุดท้ายคืออะไร สังเกตดูว่า c เนี่ยฝั่งซ้ายมันเป็นเทอมที่มันไม่มี x ฝั่งขวาเทอมที่มันไม่มี x คืออะไร คือลบ สาม บี ค่ะ คือมันเป็นเทอมเดียวที่มันไม่ติด x เลย ก็เนี่ยแหละ identity คือจับเทอมที่มันมีลักษณะแบบเดียวกันมาเท่ากัน อ่ะ c เท่ากับลบ สาม บี ซึ่งเอา b ที่ได้จากลบสิบเมื่อกี้ค่ะ มาแทนค่า สุดท้าย c ก็จะเท่ากับ สามสิบ นะคะ part นี้ใช้ความรู้เรื่องของ identity คือเวลาพอแก้จากบรรทัดนี้ออกมาแล้วค่ะ เราจะมาจับไอตัวที่มันเป็นเทอมเดียวกันน่ะ x cube ก็จับมาซ้ายขวาเท่ากันเพื่อหา coefficients หา a b c ตามลำดับ วันนี้ครูฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ